แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าลุยเลือดหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อลินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจนดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวมนั้น สถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียนน้ำให้ พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่นชา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีมิถุนจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2568 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีมิถุนก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีมิถุนเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ 8 ถ้วย Queen of Pentacles 4 ไม้เท้า 2 ถ้วย 10 ดาบ 8 เหรียญ The Hermit Ace of Wands 4 เหรียญ และ 3 ดาบค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการจากลาทอดทิ้ง เดินหนีจากสิ่งที่ทำให้ผิดหวังหรือเรื่องนั้นๆได้จบลงไปแล้วค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความใจกว้าง มีความอุดมสมบูรณ์ มีการคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการเฉลิมฉลอง มีการแต่งงาน หรือมีความสุขสมหวังค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีคนรักคู่รัก มีการมอบความรักให้กันและกัน ถ้าชอบใครอยู่ คุณอาจมีโอกาสสมหวังค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณพบกับจุดจบ จุดสิ้นสุดของเรื่องเครียดๆ เรื่องปวดหัวต่างๆค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีความขยัน ทุ่มเท ขยันทำงานสร้างเงินทอง สร้างความมั่นคงของฐานะค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการที่จะอยู่โดดเดี่ยว สันโดษ คุณจะใช้เวลาในการคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณได้รับข่าวสาร ได้รับโอกาส หรือได้เริ่มต้นกิจกรรมบางอย่างค่ะ
คุณจะสร้างความมั่นคง สร้างความร่ำรวย และเก็บเงินเก่ง เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ดีค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่สามดาบ บอกถึงว่าคุณมีความเสียใจ ใจสลาย คุณอาจจะเจอเรื่องผิดหวัง หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอฝนถล่มก็ได้ค่ะ ก็จบคำทำนายมิถุนลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีกรกฎค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเอชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวันตายจะสิ้นชีพวายชี ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย